โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Primal Fear ของเราครับ กับตอนนี้ Reaper Nova นะครับ The Destroyer ตัวใหม่หรือว่าเทพบิลของเรานั่นเองนะครับ ก็กลับมาพร้อมกับ เลเวลตันครับด้วย Max เอ็กซ์ พี แล้วก็ผมทำการฟักมาใหม่ครับ ตัวนี้ Imprint ได้ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าโหดกว่าตัวเก่านะครับอย่างแน่นอนเลยอ่าเดี๋ยวเราใส่ชื่อกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าชื่อบิลเนี่ยในเกม Dragon Ball นะครับ มันก็จะพิมพ์คำว่า บีรัสนะครับ หรือว่าเบรุส แต่ว่ามันอ่านว่าบิลนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตัว E ยาวเกินไปนิดนึง น่าจะสะกดแบบนี้ป่ะ เออ นี่ ประมาณนี้ ตัว A มีป่ะ ตัว A ก็น่าจะมีมั้ง เออ ถ้าสะกดผิดยังไงก็อย่าถือสาแล้วกัน แต่ให้รู้ว่ามันคือบิลเทพแห่งการทำลายล้างในเกม ARK นั่นเองนะครับ พลังมันแบบโคตรโหด ไอ้ท่าคำรามจริงๆที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ย มันก็เป็นการแบบพ่นพลังไฟครับไปด้านหน้าครับ นี่ไง ดูหูกระจาย แล้ว damage เนี่ย จะต้องบอกได้เลยว่าน้องๆจะต้องทึ่งแน่นอนครับ damage โคตรแรงครับ เดี๋ยวลองยิงให้ดูอีกลูกนึงดีกว่า เอาละไปยิงครับ ปุ้มดู พันสามร้อยสามสิบล้านนะครับ แบบโอ้โห multiple เลยเนี่ย ติดลบอ่ะทุกคน ดูดิ คือมันแบบ damage หลายทีไง อ่า แล้วก็สำหรับไอ้ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับ ไม่ใช่เมื่อก่อนนี่เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานมันไปโดนสะท้อน damage จากเคนโทซอรัสเพราะว่าเลือดมันมีแค่ประมาณสองล้านนะ เออ มันก็เลยร่วงไปเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอัพเลือดมาที่ หนึ่งพันหกสิบสาม ล้านครับ สี่แสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็น่าจะทน damage ได้ประมาณนึง แต่ดูจาก damage ที่ขึ้นใน dummy แล้วเนี่ย น่าจะทน damage ตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเคนโทซอรัสนะครับ วันนี้จะมีศึกมันๆแน่นอน เอาล่ะไปกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองถางป่าด้านหน้าดูหน่อยดิ ตัวนี้นี่กรมป่าไม้ครับ ต้องตามตัวครับผม โอ้โห พลังมันนี่แบบโอ้โหโหดอลังการมาก เดี๋ยวดูสิ้นสุดเสียงระเบิดนะครับ ป่าจะเป็นยังไง เฮ้ยป่าอันนี้ไม่พังว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะเนี่ย เออดูดิ สงสัยอัปเดตใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้ จริงๆเมื่อวานป่ามันสลายหมดเลยไม่ใช่เหรอวะ เออ ไม่แน่ใจว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวขอลองดูตรงนี้ หรือป่าตัวเมื่อกี้จะทนทานเป็นพิเศษก็ไม่รู้นะครับ อ่าลองถล่มลงไปครับ นี่ไงป่าไม่หายนะครับตอนนี้ โอ้โหแต่ว่าสัตว์ตายกันรัวๆครับ แม่จะว่าไปแล้วก็ขาดความขลังไปนิดนึงพอป่าไม่หาย ลองหางหน่อยครับ โอ้โหเอฟเฟกต์แสง โอ้ย แหลกมากไปโดนบ้าน เอ็น พี ซี นี่ โอ้โห มีระเบิดตามท้ายด้วย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วนะ ระเบิดนี่ไม่ใช่ของกูแน่ น่าจะเป็นพวกฟรีหรอกครับ อ่ะ เสริมไปลูกหนึ่งไป บอลเกนจีครับ อู้ยิงสาด เออ นั่นแหละ ใครสุดกว่าดูกัน วิ่งครับ วิ่งครับ ลุยต่อเลย เลเวลตันแล้วแต่แค่มาอาละวาดอย่างเดียวให้สมชื่อแห่งเทพการทำลายล้างครับโจมตี อ่าเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวพ่นพลังครับขี้ปากมาแล้วนะครับผมโอ้โหโอ้โหรุนแรงมากไปลุยกันต่อ เอาละเอาไปอีกสักชุดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหค้างครับ ค้างเลยเมื่อกี้เดี๋ยวลองตรงนี้ดูนะยิงพลังจากหางไป ไอเม็ดลูกเดียวเนี่ยมันจะทำลายล้างแบบป่าหายหรือเปล่า ลองดูโว้ยข้างหน้านู้นเจอแล้วครับเจอตัวแล้วปุ้มกระจายอ๋อท่าที่ทำให้ป่าหายคือท่ากด X ดีกว่า อู้มีโดมินันต์เล็กด้านในครับจัดไปครับผมอีกลูกหนึ่งไปสองลูกซ้อนเลยมันชอบแบบทีๆรัวๆปล่อยลงมาครับบุ้มบุ้มบุ้มหูย เละเทะตุ้มเป๊ะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็พลังด้านหน้าเคลียร์นี่ผมใช้ท่าปิดกูว่าแล้วไม่ป่ายังอยู่โอเคตรงนี้ขอหางหน่อยแหลกไม่เป็นไรไม่สน มา มาทำลายล้างโดยเฉพาะนะครับ ป่าด้านนู้นที่ยิงไปเมื่อกี้ยิงฝั่งไหนวะเนี่ยเริ่มหลงทิศแล้วครับอูแต่ว่าในเป็นด้านนี้มึงเนี่ยเออหายเลยเว้ยหายเลยหายเลยดีดีดีเยี่ยมเยี่ยม ไปไกลๆลูกนึงลองยิงสูงดูนะครับไปเบาหุ้ยมันสูงได้ด้วยนี่หว่าโอเคดีปล่อยพลังครับสีม่วงตรงนี้บอลเกนจิลงมาครับโอ้โหอย่างเยอะโอ้กระจายเลยยก map ก็บอกเลยว่าท่านี้ยก map อย่างเดียวป่าด้านหน้าเป็นไงบ้างเคลียร์ครับ เคลียร์ให้ตามคำขอผม <laughs> กูจะถางป่าให้หมดเดี๋ยวเวลามีสัตว์มาเกิดจะได้มองเห็น ป่าข้างหน้านี้ชุดหนึ่งเฮ้ยอย่าลอยอย่าลอยลอยนิดนึงน้องๆเดี๋ยวแป๊บนึงวันนี้รับรองอย่าเพิ่งกดออกกันไปไหนมีศึกมันๆให้ได้ดูรอดูกันก่อนครับ อู้ด้านนู้นกระจายด้านนี้ต่อเลยป่าหายแล้วโอเคตรงนี้ชุดหนึ่งยิง ยิงเข้าไปในป่าเดี๋ยวอันนี้ดูความสวยงามของป่าที่สลายไปพร้อมๆกันเลยครับ ระเบิดไปบุ้มเรียบร้อยโอ้โหสิ้นสุดเสียงระเบิดคือป่าหายทันทีไม่มีแม้แต่เศษซากครับเหลือแต่สัตว์เอาไว้ครับผมสัตว์รอดมาได้ไงวะเนี่ยไม่น่าเชื่อถ้าเป็นพวกสัตว์ที่ต้องเจอท่าบอลกันจีผมอย่างเดียวครับผมโอ้ยแล้ววงใหญ่กว่าเมื่อวานอีกอะ เมื่อวานตอนแรกผมว่าวงมันเล็กๆวันนี้มันออกมาเป็นแบบลูกเล็กๆที่แตกมาเป็นสามร้อยหกสิบองศาครับโอ้โหแรงมาก ไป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 นี่ด้านนี้โดมินันต์เล็กครับกับด้านนู้นเฟเบิล ไบคิโอซอรัสครับผมยิงพลังไป เอาละตอนนี้รู้สึกว่าจะมืดแล้วครับไม่มีปัญหาครับผมด้วยพลังแสงยานุภาพแห่งเทพแห่งการทำลายล้างอยู่ได้อยู่แล้วระเบิดป่าหน่อยสวยงาม ตรงนู้นมีไฟป่าครับคาดว่า น่าจะเป็นพวก demonic แน่นอนแกมมาหน่อยเพื่อให้เราได้มองเห็นตอนคืนครับตบตีไปนี่ร้องโหยหัวเลยครับอัลฟาโดมินันต์เล็ก ไฟป่าเฮ้ย demonic ลิงเดี๋ยว ดูก่อน demonic มีหรือเปล่าอุปกรณ์จับนะครับกิฟเบิล มีไข่ Demonic แล้วก็มี Descension item ด้วยนี่ว่า เฮ้ยผมอยากจับมันเลยว่ะผมขอเสก Kibble เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องหันเวลาเสกของมาด้านนี้ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงพลังไปด้านนู้นในตัวนู้นตายอีกอ่ะมี Demonic เข้าไปครับ Demonic Kibble โอ้โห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 กระจายกันเลยทีเดียวนะครับด้านหน้า Demonic Kibble ขอมาสัก ห้าอันแล้วกันโอเคมันต้องมีที่ขี่ของมันไหมพวก Demonic Saddle นะครับไม่แน่ใจว่ะไอ้ลิงนี่มันจะชื่ออะไรวะเมโซอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้อ่ะเราลองพิมพ์ดูครับ นี่ไงอันนี้ป่ะอ๋อมันต้องใช้ที่ขี่ของมันด้วยนี่ว่ามันเป็น armor ก็แสดงว่าถึงเราไม่มีที่ขี่เราก็จะขี่มันได้ตัวนี้มันไม่มี buff มันจะกัน damage ได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเกาะนะครับไม่แน่ใจว่าเทพพอไหมแต่ว่าตอนนี้ผมจะบินไปจับเองแล้วกันเมื่อกี้ผมถอนหมวกออกเอาละ ผมว่ามันยิงผมไม่โดนหรอกไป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 ดีขึ้นมาครับ ดีขึ้นไปดีขึ้นไปสูงสูงหน่อย อ่าพุ่งมาอีกโอเคปืนพร้อมอยู่แล้วนะครับ กับลูกกระสุน Origin ครับผม มันอยู่ไหนแล้วไอ้ลิง นั่นไงด้านหน้าครับเมื่อกี้ไม่โหลดตอนแรกป้าบใส่หัวไปครับใส่หัวไปมามาโดดมาแล้ว โดดมาแล้วยิงไปสามเม็ดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอส่องดูค่าสลบ อ๋อค่าสลบมันขึ้นน้อยมันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์งั้นก็เดี๋ยวเอาอันนี้แทน นี่นี่นี่เอานี้ช่วยครับเป็น crossbow ต้องยิงใกล้ๆครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่โดนจับไป โดนไปเนี่ยเอาหูมันโยกมันโยกมันโยกหลบใกล้หน่อยใกล้หน่อย ยิงยากมากเอาโอเคใกล้จะสลบแล้วครับตอนนี้โดนโดนซ้ำไปอีก ซ้ำไปอีกซ้ำไปอีกจัดไปอีกลูกหนึ่ง เรียบร้อยอยู่แน่ อยู่แน่นอนครับเดี๋ยวถ้าไม่ร่วงอัด Origin เข้าไปอีก Origin ดูเหมือนว่าค่าสลบมันเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสามสิบวิมันจะร่วงนะครับ กันแล้วกันแล้วทุกคน เรียบร้อยครับสลบโอเค เมื่อกี้มันสลบแบบมีลำแสงเท่ๆเลยนะ ทีนี้เราใส่ Demonic Kibble ครับผม โอเคจัดไปเรียบร้อยเอาได้เลยเหรอ เหมือนมันจะหิวอยู่แล้วนะครับโอ้โห โอ้มาก็โหดเลยครับตอนนี้ อุ้ยไม่ธรรมดาเว้ยอันนี้มันใช้ท่าอะไรเนี่ยลองดูคลิกขวาก่อนเลย คลิกขวา ปาขี้ครับอือหือโอ้ อุ้ยขี้แบบระเบิดกระจายมากแล้วก็ buff มีไหม Control C นี่มี buff ด้วย buff กันพลังนะครับต่างๆขอเติม stamina ไปอีกแล้วก็เลือดเลือดนี่ต้องเติมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวเว้ย โอเคเลือดเยอะๆแล้วก็ damage หัว speed มั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือเดิมๆนะครับเติม health potion ไปสักขวดหนึ่งไม่งั้นรีเลือดช้าเอาละกด C กด C ทำอะไรครับ กด C เมื่อกี้มันมีเสียงโจมตีแต่ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่าน่าจะไม่มีนะแล้วก็กด X กด X ไม่มี Control ไม่มี Space กระโดด มีท่าเดียวครับที่ดูจะรุนแรงก็คือท่าปาขี้ครับบุ้มกระจายไปน้องเออนั่นแหละ แจ๋วแจ๋ว ก็สำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะจัดศึกวันหลังเพราะว่าวันนี้ผมกะว่าผมจะเล่นโนวาครับ Reaper ก่อนเดี๋ยวด้านหน้านู้นลองส่งขี้ไปสักลูกหนึ่ง ขี้แตกกลางอากาศนะครับแล้วก็จะกระจายมาเป็นเศษโอ้โหค่อนข้างโดนเยอะนะ แล้วพลังไฟมันเป็นเพลิงมรณะด้วย คือคนที่มันอยู่ในรัศมีเนี่ยมันจะโดนไปด้วยครับทั้งหมดโอเคพอละเล่นลิงตัวนี้พอละเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน stamina จะหมดแล้วด้วยอ่ะปิดพลัง buff ก่อน อ่าโอเคโหสลายพลัง buff แบบโคตรสวย มาแล้วครับเราจะมาเล่น เทพบิลส์นะครับต่อโอเคไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้โอ้โหสังเกตดูไหมที่เราเล่นบิลเนี่ยก็คือมันจะมีหมอกมีฝนแบบบ่อยมากทั้งที่เวลาเราเล่นตัวอื่นมันไม่มีอะไรเลยอ่าตัวนี้ลิงรอ standby วิ่งครับวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลยโอ้วิ่งผ่าบ้านเมื่อกี้บ้านแตกเหรอ นั่นไงเฮ้ยแค่กด shift ธรรมดาวิ่งผ่านบ้านแตกเลยครับด้านหน้าเคลียร์ป่าไปเลยลูกนึงไปโอเคแล้วก็ที่เหลือสัตว์ต่างๆเคลียร์ด้วยบอลเกนจิครับ ลงไปครับบอลเกนจิมุมกระจายครับผมโอ้โหยก map อีกแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมันจริงๆป่าหายครับ รู้แล้วผมจะเคลียร์ป่าที่ไหนผมต้องเคลียร์ป่าที่บริเวณอเมซอนนะครับด้านนี้ ด้านนี้ต้องบอกเลยว่าป่ามันหนามากถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้แสดงว่า คือมึงจบมากอะที่อื่นก็เอาอยู่แล้วเพราะนี้ถือว่าเป็นจุดที่ป่าเยอะที่สุด ข้างหน้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยเหรอ ไอ้ตัวนั้นน่ะจำชื่อไม่ได้ว่ะขอเรียกว่าเอเลนแล้วกัน <laughs> เป็นตัวที่มันยิงใยอ่ะยิงใยตามแบบเฮ้ยผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้ว่ะมันติด ต้องหาตื้นกว่านี้เอาละเดี๋ยวเหลือมันไว้ไปยิงด้านนู้นแทนครับ ถางป่าหน่อยชุดหนึ่ง เดี๋ยวดู จะแตกกลางอากาศได้ไหมเนี่ยโอ้โหเลยไปไกลเกินนะเนี่ยบุ้มเข้าไปครับเป็นไง อ๋อรัศมี ที่แบบลูกพลังวิ่งผ่านอะคือเละหมดนะโอ้โห แจ๋วจริงแจ๋วจริงแล้วก็เดี๋ยวขอจับไปตัวนู้นหน่อย อยากได้พอดีเลยมันกินเลือด มันจับแบบ passive เหมือนเดิมไหม ส่งดูหน่อยถ้า passive ก็ไม่ได้ละ อ๋อเหมือนเดิมครับคือกินเลือด เอาตายแล้วนี่ว่า มันโดนเล่นตายไปแล้วไม่รู้ว่าโดนพลังอะไรเหมือนกันแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเรามี Alpha Kibble เนี่ยเราต้องเอามาใส่เลขศูนย์ แน่นอนเพราะขึ้น passive ให้มันดูดไปนะครับ โอเคข้างหน้ามีตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Fable ครับอ่าเดี๋ยวเรา เอา Fable นะครับ Kibble มาใส่ Fable Kibble กูก็หมดโอ้โห อะไรวะเนี่ย สายพันธุ์ธรรมดาไม่มีเลยเหรอ ต้องหาตัวธรรมดาก่อนนะครับตอนนี้มีไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่มีครับ ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ต้องล้างหน่อยดิ โอเคงั้นพวกมึงเตรียมตัวตายให้หมดไป ยิงพลังล้างครับล้างบาง กระจายบอลเกจิไปนั่นแหละมันจะวิ่งเข้าหาศัตรูครับ บุ้มกระจายกันเกือบหมด อุ้ยป่ามันเรียบจริงๆนะเนี่ย จริงๆตรงเนี้ยมันมีต้นไม้มากกว่า หนึ่งพัน ต้นนะครับเรียกได้ว่าเกลี้ยงหมด โอเคลงไปลูกนึงบุ้ม วันนี้ก็พื้นที่ศึกมันๆของเรานะครับจะจัดตรงบึงนี้เลยเพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลามากเดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงนี้สักชุดสองชุดอ่ะพ่นไฟดูหน่อยกว้างไหม พอได้อยู่พอได้อยู่ แต่ไม่เท่าบอลเกนจิครับบอลเกนจิไปดีกว่าเคลียร์เลยเดี๋ยวจัดศึกกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาอยู่ เออนั่นแหละเคลียร์ตัวเล็กตัวน้อยเอาให้เกลี้ยงครับผม เอาล่ะตอนนี้คิดว่าก็เริ่มจะโล่งพอสมควรแล้วเอาเป็นว่ายังไงก็เดี๋ยวเรานะครับจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยครับผมเอาละครับทุกคนครับและนี่คือแมตช์แรกของเรานะครับ T-Rex Level เก้าล้านทั้งหมด ประมาณหกสิบตัวครับตอนนี้เดี๋ยวปล่อยออกมาก่อน ผมเชื่อว่านะครับพลังของเราเนี่ยฆ่ามันได้ในการโจมตีนะครับเพียงครั้งเดียวอย่างแน่นอน ปล่อยมันมาปล่อยมันมาโอเคชื่อนะครับปิดไปเลยเออเดี๋ยวก่อนจะลุยครับส่งให้ดูก่อนเลเวลเก้าล้านจริงๆนี่เลือดอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะครับถอยออกมาโอเคเพราะงั้นก็โดนหมดแล้วไป บอลเกนจิมรณะครับตอนนี้ ปล่อยลูกลงมาแล้วครับบุ้ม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 โอ้โหต้องบอกแล้วว่าตายอย่างแน่นอนครับใครก็ตามที่โดนสะเก็ดครับผมมีบางตัวรอดมาได้แล้วก็ไม่โดนสะเก็ดครับตอนนี้ เอาละโอ้โห รู้สึกว่าใครเดินเนี่ยไปโดนนะครับรอยแยกที่พื้นเนี่ยก็จะตายไปด้วยครับผม มีเอฟเฟกต์แห่งความกลัวด้านนู้น พ่นพลังไฟพ่นไปลูกหนึ่งปุ้มดูดิพลังนี่โดนตัวเองด้วยนี่หว่าพลังไฟครับ พลังไฟนี่ไม่แรงเท่าไหร่เว้ย ยังคงรอดมาได้เดี๋ยวลองด้านหน้าด้วยไฟอีกรอบนึงครับยิงไปครับ ปุ้มเข้าไปกลางวงครับตายเปล่าตายอยู่เว้ยหูแต่มันต้องโดนทีที แต่ยังสู้ท่าวังเกนจีไม่ได้ครับเดี๋ยวลองสิ้นสุดแสงเนี่ยจะมีเดินออกมาบ้างหรือเปล่า คิดว่ามีไหมผมว่าไม่น่ามีนะ อุ้ยสลายหายไปกับแสงเลยครับโอ้โห สุดจัดอ่าแล้วก็อีกท่าหนึ่ง ท่ายิงหางครับลูกเล็ก ลูกเล็กที่ผ่านไปเดี๋ยวดูว่าใครจะตายบ้างนะครับผม ไประเบิดด้านบุ้มกระจายครับอ๋อไม่โดน มันผ่านทีเล็กไปไม่โดนมันโดนแค่ป่านี่อ่างั้นเจอลูกนี้เลยมึงลูกนี้แหละมึงโดนแน่นั่นแหละนั่นแหละจัดไปครับโอ้โห หลายเม็ดมากๆข้างหลังเหมือนมีตัวไม่พอใจครับตอนนี้มาพ่นพลังใส่ผมครับเป็นไลท์อาร์คิโออะไรสักอย่างนึง <laughs> แต่มันตายเองเมื่อกี้น่าจะไปโดนสะเก็ดกัดธรรมดาเป็นไงเฮ้ยกัดธรรมดานี่ไม่ตายว่ะทีเดียวไม่ตายครับถ้ากัดธรรมดาก็ไม่แรงมาก เอาล่ะตอนนี้ทีเล็กเลเวลเก้าล้าน คาดว่าหมดแล้วเหลือตัวเดียวเมื่อกี้เห็นด้านนี้ตัวหนึ่งนะครับเอาล่ะมึงไปตามเพื่อนมึงไป ยิงพลังมาแล้วครับจับไปสองเม็ดเลยโดนเปล่าโดนโอเคพอดี ตอนนี้แมตช์แรกจบแบบสวยงามนะครับผม ผมอยากจะให้ Reaper ตัวเนี้ย ท้าชิงกับในส่วนของไททันนะครับมากๆเลยแต่ว่าเลือดลงเยอะนะ เนี่ยเลือดโอ้โห ลงไปประมาณสักหกร้อยล้านได้นะครับในตอนนี้ทำไมมันลงเยอะขนาดนี้วะเนี่ย มันโดนพลังตัวเองแล้วมั้งกูว่าพลังคนอื่นไม่น่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวเติม health potion ก่อน จัดไปครับเลือดได้เต็มเอาล่ะไปเจอแมตช์ที่สองครับต่อเลยครับผมโอเคครับและนี่คือแมตช์ที่สองครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นมังกรบอสทั้งหมดสิบตัวนะครับเลเวลเก้าล้านเดี๋ยวให้ดูเลือดก่อนผมจะมาลองความรุนแรงครับเลือดของมันเนี่ยหูย หกหมื่นใช่ป่ะหรือว่าหกแสน หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันล้านนะครับเพราะตัว หนึ่ง บี คือ หนึ่งพัน ล้านโอ้โห ผมว่าเนี่ยทีเดียวไม่ตายแน่นอนเดี๋ยวดูนะครับความโหดของ damage เอาล่ะจัดลองนะครับลูกหนึ่งก่อน ว่าเลือดมีกระดิกบ้างหรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้โห เลือดหกแสนล้านก็ไม่อาจทนพลังได้เพราะว่ามันมีพลังครับที่จะเป็น power up block ครับผมตัวที่อยู่ด้านหน้านี่เลือดลงหวบกับเพื่อนแล้วก็คาดว่าจะตายภายในสามสิบวิครับตายครับผมตายไปก่อนหนึ่งตัวตัวต่อไปยิงซัดพลังไปอีกลูกหนึ่งเรียกได้ว่าถาโถมพลังครับผสมผสานกันโอ้โหแล้วก็กระจายครับ ตายหมดภายในสามกระบวนท่าครับผมโอ้โห ดีดปั่นติ้ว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 อู้กระจายดู ดูความอลังการน้องๆน้องๆไม่ได้หาดูที่ไหนได้ง่ายๆนอกจากช่องพี่นะเว้ย <laughs> สุดจริง นี่คือการลองพลัง damage เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ายากนะครับที่ใครจะรอดจากพลังของผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรียกโคลอสซัสให้ดูแบบสดๆดีกว่า สดๆกันเลยไม่ใส่ถุงไม่ต้องตัดนะครับโคลอสซัสมาเจอกับผมหน่อย เอามาเลยเอาอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวเอาเลเวลสักพันหนึ่งแล้วกันเอามันมาทุกตัวแหละจัดไปครับผมมากันบ้างหรือเปล่าตอนนี้ไม่ออกเลยว่ะคือมันเรียกไม่ได้เพราะเรามีอยู่แล้วมันเป็นของเราอยู่โอเคทุกคนตอนนี้ผมรู้แล้วว่าบอสตัวไหนที่จะต้องมาเจอกับผมนะครับจะเป็น Chaos กับระดับสปิริตนะครับขอมาอย่างละสอง สำหรับอุปกรณ์ในการผลิตก็เรามีแล้วนะครับ ทั่วไปก็จะใช้ของพวก Demonic Epic อะไรพวกนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือพวกแบบน่าจะเป็นแบบ Revenge Boss เออเอาละโอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับ มีทั้งหมดสามตัวครับ ชุดแรกขอจัดด้วย สปิริตทั้งสองก่อนจัดมาจัดมาโอเค วงมันออกมาแล้วครับเป็นไรครับ มันเป็นนกมรณะนี่หว่า นกไดโมโฟดอนที่ยังไม่ได้โหลดครับยังโหลดไม่เสร็จไก่ตัวหนึ่งนี่เป็น wyvern ซึ่งมาเป็นในรูปแบบของสปิริตนะครับ เลือดอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบห้าล้านครับตัวแรก แล้วก็ไอตัวที่สองเดี๋ยวผมสแกนหามันไม่เจอหุย มันมีตรงนู้นด้วยนี่หว่า ตัวนู้นเลือดห้าร้อยล้านครับโอเค เอาละมันแน่นอนเมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าไดโมโฟดอนสรุปเลยคือไม่ใช่เป็น wyvern ครับงั้นก็จัดไปด้วยบอลเกนจิยิง ยิงไปครับลูกหนึ่งครับไม่รู้ตายหมดหรือเปล่าจัดไปครับตายในครั้งเดียวครับผมโอ้โหสุดยอดกิฟฟินเข้ามา กิฟฟินจิ๋วนี่จะเป็น Dark and Light ครับผม เมื่อกี้มีใครเหลือรอดบ้างไหม หรือว่าทีเดียวตายทั้งคู่ นี่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ Spirit Guardian ยังอยู่ทุกคน ได้เลยเข้ามาเลย ยิงกลางวงด้วยบอลเกนจิครับไม่น่ารอดลูกนี้ลูกเดียวตายหมดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์บุ้มใส่บุ้มใส่โอ้โหเลือดเราก็ลงอยู่เหมือนกันว่ะอุ้ยตัวที่สองนี่ถือว่าอึดพอสมควรครับพ่นพลังไฟตาย โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก จบเกมครับ เลือดของเราจากพันล้านเหลือที่ ห้าร้อยกว่าล้านครับเสียไปครึ่งนึงอะ แรงแรงแรง อาจจะมีส่วนหนึ่งที่โดนสะเก็ดพลังของตัวเองบ้างนะ โอเคได้อะไรมาบ้างเช็คกันครับ ตอนนี้มีนี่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  ลูกดอกไพมอนดำครับมีพวกปืนบาซูก้าเออบาซูก้านี่ดี ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ หรือมันดีเข้าตัวสัตว์ด้วย ตัวสัตว์ผมดูแล้วก็น่าจะปกติอ๋อของก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่างั้นอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ปิดคลิปไปเลยครับพิกบอน Revenge Boss ไป จัดมาครับผม ตอนนี้ โอ้ยลงมาแล้วโอ้โห อันนี้มันเป็น Super Titan เลือดอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ล้านครับอุ้ยพลังโหดเกินเดี๋ยวเราต้องเติมเลือดก่อนชุดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เราไปลุยกับศึกหนักเลยครับโอ้โหโหดอยู่เนี่ย ตัวนี้ถือว่าโหดอยู่ครับ ค้างเลยอู้อู้ค้างค้าง เทพวิวไหวปะเนี่ยเทพวิวต้องถอยเลยฮะตอนนี้ มันถอยไม่ออกก็ดิ อุ้ยเร็วเร็วเร็วอู้มันทำให้ช้านี่หว่างั้นต้องสู้แล้วครับ สู้แล้วยิงพลังสวน มาเลยมาเลยอุ้ยเหนื่อยเลยทุกคน โอ้โหตัวนี้โหดจริงว่ะ ดูดิ stamina มันหมดอะ ก็เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะ สวนพลังไปได้ครับ แม้แต่ตัวที่เป็นโนวาที่ออกมาเนี่ยของมันนะครับเลือดก็พันล้านแล้วไม่ใช่เหรอหรือมันสแกนเลือดตัวเราเองวะ น่าจะสแกนเลือดตัวเราเองมากกว่าวะโอ้โห พลังโหดจริง ไอ้ด้านหน้าผมนี่เป็นอมตะปะเนี่ย พอ stamina หมดที่ยิงพลังไม่ได้เลยครับ เติม stamina ไงได้บ้างต้องหยุดเฉยๆก่อนเอาละได้เวลาสวนไปบ้างครับ บอลเกนจีลูกหนึ่งครับ attack โดนกระจายพิกกอน Revenge Boss ตายครับ โอเค อ๋อขอให้ได้ยิงพลังลูกเดียวอยู่ stamina ลงเกลี้ยงเลยครับผม โอ้โห เศษพลังไฟ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยโหดกว่าอีกเนี่ย ไอ้ตัวเหมือนเราเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะตอนนี้ทุกคน ระเบิดพลังตัวเอง ระเบิดไม่ออกโอ้ แย่แล้ว ปล่อยพลังสักลูกหนึ่งไปแล้วโดนโดนล่วง เรียบร้อยตอนนี้เหลือแต่ Reaper ครับ Reaper มันตายไม่เป็นครับผม โอ้ยโอ้โหมันช้าตรงไอ้โดนนี่แหละยิงพลังลงพื้น เอาดิเดี๋ยวแตกมันตายแน่โอ้โหแตกก็ไม่โดนครับไม่โดนด้านหลัง ไอ้ตัวนั้นมันเหลือเลือดไปเท่าไหร่ น่าจะประมาณร้อยกว่าล้านทำไมมันชื่อเหมือนเราอะทุกคน มันสแกนเป็นตัวกูนี่หว่ามันไม่ได้สแกนของบ้านเอาขอหางหน่อยแหลกไม่เป็นไรเอาสักชุดหนึ่งได้เคลียร์ก่อน แต่เลือดน่าจะใกล้หมดแล้วแหละตัวนี้เพราะเลือดมันออกแล้วครับออกมาเป็นเหลืองๆแล้วขอพลังกระจายโดนมันสักชุดสองชุดน่าจะอยู่โอเคหรือพลังนี้ทำอะไรมันไม่ได้วะเนี่ย เป็นไงตายไหมตายครับอือหือ ไอตัวนี้ยิ่งกว่าในส่วนของ Revenge Boss เยอะเลย จบแบบ เกือบไม่รอดเมื่อกี้ถ้าไม่ใช้ ยาเติมเลือดนี่ล่วงแน่เพราะพลังของไอสปิริตเนี่ย มันยังคงอยู่นะครับหลังจากที่เราฆ่ามันแล้วเลือดเราเหลือนิดเดียวเองโอเคปล่อยชุดหนึ่งเคลียร์ลูกสมุนลูกกระจอกตรงนี้หน่อยเกะกะเหลือเกิน เอาละทุกคนหวังว่า part นี้คงจะมันกันแบบเต็มที่นะครับตัวที่โหดที่สุดในบ้านของเราก็คือตัวนี้แล้วนะในตอนนี้ยังไงครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ